ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับ หรือว่าการ ใส่ลูกเล่นให้หน้าจอนะ โดยใช้ทางวิธีลัดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป แตะที่การตั้งค่านะครับ และตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบบรูปร่างของการหมุนการเปลี่ยนหน้านะ การเปลี่ยนหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัว background นะครับ ตัว background แล้วก็ การลบ แอปที่เราไม่ต้องการเนี่ย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป ลบในส่วนของ แอปนะครับ อันนี้ผมใช้ ตัว Oppo นะครับ มือถือ Oppo A5 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น แบรนด์อื่นนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คราวนี้มาทำกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราเนี่ยใช้นิ้วเราเนี่ยกดไปที่ตรงบริเวณพื้นที่ว่างๆเนี่ยของหน้าจอนะ พื้นที่ว่างๆนะครับของหน้าจอนะ แต่สักพักหนึ่งแล้วก็เอามือยกนิ้วออกนะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะมีการตั้งค่านะครับ ลักษณะพิเศษ พื้นหลัง แล้วก็ ตัว นี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ เหมือนกับว่าเราต้องการที่จะ อัปเดต เพิ่มหน้าจอเนี่ย เราสามารถที่จะ ใส่ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ เราสามารถที่ใส่ตัวนี้เข้าไปได้ นะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาออกไปได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออก ติ๊กออกนะครับ นะครับ เนี่ยครับ พวกเนี้ยเราสามารถที่จะไอ้นี่ไปได้นะครับ ในส่วนของ ลูกเล่นมันเขาก็มีให้เยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มันก็ เนี่ยมาตัวไดตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะอยู่บนนี้หมดนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนกันไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Google News ก็มีนะครับ อันนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้ ก็ให้เราไป ที่ตัวเดิมนะครับ โดยการ คลิกที่ลูกศร ที่อยู่ด้านล่างของจอนะครับ ก็จะมาที่นี้ คราวนี้มาดูตัวนี้ครับ พื้นหลังนะครับ พื้นหลัง เห็นไหมครับว่า พื้นหลังเนี่ยมันจะมีเยอะมาก มันจะมีพื้นหลังที่เป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น wallpaper แบบเคลื่อนไหวนะ เคลื่อนไหว นะ อย่างในตัวนี้ เห็นไหมครับ แต่บอกก่อนนะว่าถ้าใช้พวกเนี้ย มันก็จะกินแบตนะครับ มันก็จะกินแบต ดังนั้น ก่อนจะใช้ก็ ให้เขาเรียก ให้ ไอ้นี่ให้ดีก่อนนะว่าเราจะถนอมแบตของเราหรือเปล่านะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ คราวนี้ให้กลับไปที่เดิมนะครับ นะครับ กลับไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พื้นหลังนี่มันจะมีอีกเป็นรูปแบบที่แบบ ให้เราเลือกเยอะนะครับ เนี่ยโดยการติ๊กไปทางนี้นะครับ หรือไม่ก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนหาไปได้นะตัวนี้นะครับ เลื่อนหาไปได้นะครับ เห็นไหมครับ ใครต้องการชอบแบบไหนชอบอะไรยังไง เนี่ยมันสามารถที่จะ ตอบได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับคราวนี้ผมว่าผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็โอเคผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ พอเราแตะไอ้ตัวนี้มาที่จุดเดิมแล้ว คราวนี้มาดูลักษณะพิเศษของตัวนี้ของหน้าจอ มันก็จะมี อย่างเงี้ยวิธีการปัดนะครับนะวิธีการปัด อันนี้คือซ้ายขวานะครับ อันนี้จะหมุนรอบตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอย่างนี้นะคือปัดไปทางซ้ายปัดทางขวา อันนี้หมุนรอบตัว อันนี้เปิดแบบเปิดแผ่นหน้ากระดาษ เปิดเขาเรียกแบบกล่องนะ กล่องหมุนนะครับ หมุนแบบกล่องนะครับ เป็นบล็อกนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องอยู่ อันนี้จะเป็น นะวงกลมนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเหมือนสไลด์นะครับนะครับ มันก็ยังจะมีรูปแบบอีกเยอะนะครับ ตัวนี้อีกนะ นี่ครับ กลับหน้ากลับหลังนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ดูนะว่า เราจะทำไงมันจะมีโหมดตัวนี้โหมดเอียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ effect dark นะครับ ตัวนี้นะครับ effect dark นะ ตัวนี้พลิกด้านสไลด์นะครับ นะครับ มันก็จะมี6ตัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์นะครับ ตัวนี้ก็ม้วนนะครับ ม้วนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ค่าเริ่มต้นเลยที่มาจากรุ่นนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นแบบตัวเนี้ย ตัวม้วนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาที่ตัวนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่านี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครต้องการตั้งค่าอื่นก็ตั้งไป ส่วนนะครับ ส่วนถ้าใครที่ต้องการลบ บางตัวนะครับ ต้องการลบบางตัวเนี่ยนะ อย่างต้องการลบตัวเนี้ย เราก็คลิกตัวนี้เห็นไหมจะมีให้เราลบนะครับ เราก็สามารถที่จะลบได้เลยนะครับ สามารถที่จะลบได้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้านะ ตัวนี้หน้าแรกนะครับ ตัวนี้หน้าที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าที่3นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ดูหน้าได้นะครับ เลือกหน้าได้นะครับ จะลบก็คือลบได้นะครับ หรือว่าจะสร้างโพสต์ใหม่ก็ได้นะ จะเห็นคำว่ามีตัวเนี้ยการสร้างโพสต์ใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จางๆนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการลบเราก็ติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการออกเราก็แค่ แตะตัวเนี้ยเบาๆครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ มันก็จะกลับคืนสู่โหมดปกตินะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการนะครับ ใช้นะวิธีลัดนะในการตั้งลูกเล่นให้กับหน้าจอใส่เอฟเฟกต์ให้กับหน้าจอนะครับเลือกพื้นหลังนะครับเลือกวิธีการปัดนะครับ เลือกการลบนะครับ ของหน้าจอมือถือนะครับ ก็อย่าลืมครับตัวนี้เป็น Oppo นะ Oppo A5 นะครับ ก็วันนี้ผมก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ